พัน
บ่ไปซะบ่
ก็ว่าสิไปบัดนี้ว่าพ่อใหญ่ป่วย
โอ้อันนั้นผัว อันนั้นผัวไป
ว่าไปบัดนี้ก็เลยเลื่อนออกไปเสียเงินตืมอีกแปดพัน ว่าให้พ่อใหญ่ไข้แน่สิ้นเดือนจั่งสิไป เลยเลื่อนไปสิ้นเดือนเสียเงินตืมอีกแปดพันเอา กะ เราก็ ถามหาแต่มันนั่นได้อยู่เงาไหม นั่นได้อยู่เงานั่น
บ่ทิ่มไปเอาหันมันนั่น
โอ้มันเอา
นั่นเจาะ
อันนั้นก็เล่าซะบ่นะ
อืมเจาะอัน
โอ้เออเออสร้างออก
ข้างหนึง ไม่อันบ่ได้มาเข้ามาหลายมื้อ
ต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ต้นไม้ใช่ไหม
อืมมันเป็นสมุนไพรได้อันนี้แต่ว่าบ่เฮาก็บ่รู้จักกินเนาะ
สร้างออก บ่ มื้อเช้าก็แปลนเออเตินแล้วอยู่หน้าบ้านเฮาไปเบิ่ง ให้ตากับยายมาตัดออกให้เอาใบเครื่องตัดหญ้ามาตัดบ่ฮู้สายนี่ เขาเจ้าเอาไปอันเฮ็ดยาเด้อนี่สิบอกให้เด้อนี่ เขาเจ้าว่าเฮ็ดยาได้ บ่ฮู้ติ่งบ่ฮู้สายนี่ เอาไปเฮ็ดยาคุณพากันไปอยู่ผู้ลูกมันมืดไป
มันมันยุ่งไหมลูก
ข้ามมามันมียุงนะล่ะ ถ้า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 อยู่ในป่ามันมียุงเยอะต้องออกไป
ไม่สู้อยากมาสาง มันอยากเทิงเฮ็ดอยากเฮ็ดเวียกกันตัวนั้นนำ
เออ ยิบแล้วไป
แล้วเราได้ไปส่งแล้วเอามาให้ม่แล้วอันนี้
โอ เตรียมรับทรัพย์ตัวสัน เตรียมรับทรัพย์ตัวสันยิบแล้วเหรอ
ได้พอแห้ง
ฮะ
ได้พอแห้ง
ได้ล่ะ
เออเฮาว่าโอ้ยมีตลอดด้วยพี่สัง
ได้ได้จักร้อยล่ะ เอาเขายางน้ำก้นบุกกับกะคุ
ได้ ได้พัน หนึ่งร้อย
น้อยๆนั่นเอาก็ดีตายแท้
เออ แต่ว่ามันมีตลอด
เอามาหลายๆเด้อแนวนั่น
ตลอดเด้อพี่สัง
เห็นบ่เห็นบ่ว่ามันเสียเวลากับได้ได้เงินจังซั่นล่ะ อู้ดอกดาวเรืองพนมามื้อนั้นพากันเอาอันพัดลมไปซ่อมข้าวเดียวใหญ่เลยล่ะ นะ ดินมันดีตัวนี่ ปลูกข้าวเดียวสูงเทะเลอล่ะ พันใหญ่พร้อมนี่นี่ บ่บ่ถ้าเอาในมัน ถ้าเอาในมัน มันแห้งก็เอาในมันบานเลยที่นี่ เขาขายเบี้ยละสามบาท ไม่ใช่อันนั้นนั่นละว่านั่น ตอนนั้นเราซื้อมาละว่าเบี้ยละสามบาท ก็สิแม่นหมูพันธุ์ใหญ่ๆนี่ล่ะดอกใหญ่ๆนี่ล่ะ
ปลาจะหิ้งน้ำเอาลงว่าหัน บ่ได้ย่างเขามาเบิ่งนี่ล่ะมันลอยสุกลอยนั่น
เออขอนเฮาเผลอนี่แม่นโลด เผลอแป๊บเดียวมื้อเช้าหรือมื้อวานนี่เห็นพ่อใหญ่ อันตัดหญ้าทวนๆอยู่ มาตัดมื้อเช้าหรือมื้อวาน ผู้ใดล่ะมาเอาหญ้า
ให้อันยายจอม มันพญาที่ก็บ่เคยรู้จักผู้ใด
โอ้เออเฮาจะมาเอานี่มีผู้ตัดไว้มันเฮาก็สิแล่นมาเอาโลด
โอ้ไปบอกสามเที่ยว
พ่อใหญ่ก็ตัดเอาอยู่หน้าบ้านเจ้าของบ้าน
บอกสองเที่ยวสามเที่ยว
อยู่พุ่นกัน เอาบ่หวาดบ่ไหวแล้วว่ะ อันมันควายตัวเดียวเว้าง่ายว่าควายตัวเดียว <laughs> เออ ได้ได้เอาไปบ่ล่ะวัด
ฮะ
ได้เอาไปบวงสรวงบ่ล่ะ
ไปแล้วเนาะ
อันหน่วยที่บ้านน่ะบ่
เออ
นี่บ่
เพราะว่าหน่วยนี่มันบ่งาม
คันแม่นข้าวหอมบ่วินรถก็อยากไปนำอยู่ น่ะวินตลอดไปฮอดไสก่อนนี่
ปลูกเกตแห่งเสียดายบ่ได้ปีนเขา
จังหวัดใดก่อนนี่
บึงกาฬ
อื้อ
อื้อฝนตก
หลานก็วินแต่รถ
ขึ้นไปฮอดกลางภูเขาฝนตก
นั่นแล้ว
มันเป็นสั้นเป็นสั้นเนาะอั่นภูทอกแหม
เออ
บัดนี้บ่พากันไปอั่นโอ้แบบว่าหรือหรือช่วงถูกช่วงคนหลายก็เพิ่นบ่อยากให้ขึ้นไปก็บ่จัก
ไปเที่ยวมา เลยบ่ได้ขึ้น
ขึ้นไปฮอดก็บ่ทันครึ่งทางจ้อย
เป็นหยังบัดนี้
ฝนตกลัดเนาะ
โอ้
ไผกล้าขึ้นไปย้านมื่น
ย โอ้ย เห็นบ่เราไปเที่ยว อั่น
มาถือเอากระคุแหน่
อั่น อิหยังวะ ไอ้ บ่ทัน บ่ทันบ่ายสามเขาบ่ให้ขึ้นภู ภูกระดึง ไปเที่ยวภูกระดึงพี่น้อง เขาเจ้าบ่ให้ขึ้นภู คันเลยบ่ายสามนั่นสัตว์ป่ามันออกอาละวาดเป็นช้างเป็นหยังจั่งซี้แหม
ขึ้นเนาะ
เออ เพิ่นบ่ให้ขึ้นเดะ คัน คัน คันเลยบ่ายสามแล้วคือบ่มีโอกาสสิขึ้นแล้ว เพราะว่าขึ้นไปก็คือบ่ บ่ได้แล้ว เขาก็ไล่ลงมา เพราะว่าช้างป่ามันสิออกอาละวาดออกมาหากินหาหยังแหม ไปเที่ยวภูกระดึง จังหวัดเลย หว่างปีสองปีแล้วล่ะ ตั้งแต่บ่ทันเฮ็ด YouTube พู้น โอ้ย เสียดายคันแม่นช่วงนั้นบ่เฮ็ด YouTube บ่ โอ้ ได้ภาพหลาย เพิ่นได้บักมี่เดะบัดนี้สองเปียง ไปเที่ยวมาเพื่อนสาว เพิ่นไปเที่ยวมา มัน มันอั่น คันเครื่องตัดหญ้าคันขี้หินหลายก็ลิโตนคนตัด เราก็ไปเคลียร์ขี้หินออกไว้ก่อน เคลียร์ขี้หินแล้วจั่งให้เลาตัด ปูทางออกซะก่อน เอ้ย บ่อึดแต่แนวกินเด้อ มาบ้านนี่ พู้นจักบักมี่บักม่วงจักกล้วยจักอ้อยล่ะเลาเตรียมไว้พู้น เต็ม
แต่อยากบอกว่า
วางสวยนี่ก็หิวหลายแล้วซาวใส่บักม่วงหน่วยนั่นล่ะ สองหน่วยเหลือพอดีซาวใส่กับข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง ฝนก็ริน
นี่สีเลย
ไปเอาโทรศัพท์ไป อั่น ไปเฮ็ดไปแต่ง อืม พู้นน่ะ แนวกิน